สวัสดีครับ ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา และคุณตาคุณยายทุกๆท่านเลยนะครับ ครับ และก็ขอกราบสวัสดีสมาชิกทุกท่านที่ติดตามมาใหม่ด้วยนะครับ ครับความเชื่อมั่นนะครับ ไม่ได้มาง่ายครับ ต้องมาพิสูจน์กันนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอแสดงความดีใจสำหรับคนที่ถูกหวยด้วยนะครับ และสำหรับคนที่ไม่ถูกนะครับอ่าก็ ผมก็จะพยายามให้มากกว่านี้นะครับ ครับสูตรก็มีถูกมีผิดนะครับสำหรับท่านใดที่ เชื่อมั่นในตัวผมนะครับอ่าเดี๋ยวมาวิเคราะห์ดูนะครับว่ามีเลขอะไรเข้าบ้าง และหลุดบ้างนะครับ อ่าครับ อ่าก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับอ่า คุณแม่หมวยแจวนะครับ มอบน้ำใจนะครับอ่า มาให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็ท่านวราพัฒน์นะครับ อ่า หนึ่งพัน บาทนะครับอ่ามอบค่า อ่ากาแฟหรือว่าค่าคิดค่าคำนวณนะครับ หรือค่าวิเคราะห์นะครับ ค่าน้ำค่าไฟนะครับ หรือว่าค่าเน็ตนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ วันนี้นะครับผมเองก็ มาวิเคราะห์ให้ท่านดูนะครับว่าสูตรและหลักการที่ผมให้ ไปเนี่ยมีอะไรเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่เล่นใบสีขาวนะครับ ปักหลักร้อยนะครับ ผมก็เข้าไปที่สี่นะครับ ผมเด่นไปที่หนึ่ง สี่ หกนะครับ ก็เข้าสี่นะครับอ่าและเลขวิ่งนะครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยจริงๆนะครับ ไปจับผิดนะครับอ่าเด่นไปที่ศูนย์กับห้านะครับอ่าชี้ไปที่ศูนย์นะครับ แต่สูตร อ่าไม่เด่นดันมาครับ เลขแปดนะครับ ก็ขอโทษจริงๆนะครับ อ่าและสองตัวนะครับ เลขพี่น้องนะครับเจ็ดแปดอย่างเช่นศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ด แปด แปด เก้า หรือว่าศูนย์ เก้าเนี่ย ผม จะมองข้ามเลยนะครับ เลขพี่น้องนะครับ อ่างวดหน้านะครับ ผมจะปิดประตูความเสี่ยงนะครับ เพื่อมาให้ ผิดพลาดอีกนะครับ ถ้า เลขพี่น้องมีเลขวิ่งในสามตัวนี้นะครับ เราจะเก็บไว้นะครับ เป็นเลขกันนะครับ อ่านะครับ ทั้งทั้งที่เจ็ดแปดผมติดดับแค่สองจุดเท่านั้นนะครับ ติดดับแค่สองสูตรเท่านั้นนะครับ อ่าแต่ก็ผิดพลาดจนได้นะครับ ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัยทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ทำให้ท่านผิดหวังนะครับ และสำหรับสองตัวล่างนะครับ อ่าก็ ทำตามเป้าหมายสำเร็จนะครับเพราะในคลิปที่แล้วนะครับ หรือว่างวดที่แล้วนะครับ ที่ผมบอกกับท่านว่า ผมจะเอาเลขวิ่งมาไขว้กันเลยนะครับอ่าก็ง่ายๆครับ แล้วเข้าบ่อยด้วยนะครับ เข้าแต่ทุกงวด ผมก็ ทำตามที่พูดไว้นะครับ แต่เข้าจริงครับอ่าเลขวิ่งผมเนี่ย อ่าได้สามห้าเก้านะครับ อีกสูตรหนึ่งมันได้หนึ่ง สามหกนะครับชนไปที่สามผมก็เลยเป็นเน้นสามนะครับ แล้วลองเก้า แล้วก็เอาเลขวิ่งมาไฟไปไฟมาครับ ก็จับเก้าหนึ่งได้นะครับแล้วก็เอาสายปักนะครับผมย้ำเสมอครับว่าผมเน้นตรงๆนะครับ ตัวละหนึ่งร้อยครับตัวกลับตัวละสิบก็ขอแสดงความใจสำหรับคนที่เล่น ตรงๆนะครับออกเก้าหนึ่งนะครับ ครับก็ ดีใจกับท่านด้วยนะครับที่เล่นใบสีขาวนะครับ ล่างก็คือล่างนะครับ อ่าทีเนี้ยมาดูใบสีฟ้านะครับสำหรับคนที่เล่นใบสีฟ้าก็ต้องขอโทษขออภัย จริงๆนะครับเพราะว่า มันไปเข้าตัว สีขาวเนี่ย แค่เก้าหนึ่งนะครับชุดเดียวนะครับเพราะว่า เลขวิ่งรูด ไม่มีนะครับเลขวิ่งบนล่างผมหลุดนะครับก็ต้องขอกราบขอโทษและขออภัยจริงๆนะครับ แล้วก็จะหนักจะเต็มนะครับทำไมมันไม่มาเก้าสองหรือสองเก้านะครับ ไปมาเก้าหนึ่งนะครับก็จับผิดนะครับก็ต้อง ขอโทษขออภัยจริงๆครับเพราะว่าแต้มแต้มเด่นหนึ่งแปดมากๆเลยข้างล่างนะครับ แต้มศูนย์ก็เป็นเลขรองครับอ่า มันก็เลย ไม่ได้เอาดึงขึ้นมานะครับแต่เม็ดเดียวนะครับผมย้ำเสมอว่า เลข หนึ่งพัน ชุดนะครับ เราเอามาเม็ดเดียวเนี่ยความเสี่ยงที่จะไม่ถูก เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็ ทำความฝันไม่สำเร็จนะครับก็พยายามให้มากกว่านี้นะครับเสียดายครับแต้มผมเด่นไปที่หนึ่งเก้านะครับเด่นไปที่หนึ่งกับเก้าแต่ผมไปจับแต้มศูนย์มาให้ท่านนะครับ อ่าก็เดี๋ยวงวดหน้านะครับจะพยายามให้เข้าให้ได้ครับแจ็คพอตนะครับ ต้องมีสักวันครับ อ่าทีเนี้ยไปดูสามตัวโต๊ดบ้างครับสามตัวโต๊ดเนี่ยก็ไปเข้าชุด อ่ามาตรฐานนะครับหกสิบแปดชุดนะครับ สี่เจ็ดแปดนะครับเสียดายว่าชุดคัดเล่นเนี่ยทำไมผมไม่มีสี่เจ็ดแปดครับมีแต่สี่เจ็ดเก้านะครับ พอดีเคลียร์นะครับเคลียร์ห้ามังกรผมอ่ะ มัน ไม่มีครับไปเด่นเก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม มันไม่มีสี่ห้าเจ็ดแปดครับ เออมันไม่มีสี่เจ็ดแปดครับ มันเลยหลุดครับ อ่าแต่สูตรห้าตัวเนี่ยหลุดยากนะครับ มาหลุดงวดนี้ครับก็ต้อง อ่าผิดพลาดนะครับก็จะพยายาม คัดสรรหาให้ดีกว่านี้นะครับหรือว่าพยายามให้มากกว่านี้ครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับ อ่าสำหรับทำไมไม่เป็นสามเจ็ดแปดครับโอ้โหเสียดาย อ่าเป็นสี่เจ็ดแปดนะครับ ก็ สูตรผิดนะครับก็ต้องขอโทษจริงๆครับอ่ามาดูสายปักนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบสายปักนะครับ อ่าผมไม่แน่ใจว่าในคลิป เมื่อที่แล้วผม ก่อนหวยออกเนี่ยผมได้ลง สายปากให้ท่านดูหรือเปล่านะครับแต่สมาชิกผมได้ทุกท่านนะครับ นี่ครับ สี่หลักร้อยผมเด่นสี่ หลักสิบผมเด่นเจ็ดหลักหน่วยผมเด่นแปดครับสี่เจ็ดแปดตรงๆครับแค่นี้ครับ เน้นๆครับแล้วเคลียร์ด้วย หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวสิบหน่วย เห็นไหมครับ อ่าแล้วก็ไม่พอครับแต้มครับแต้ม สี่เจ็ดแปดแต้มเก้าครับเด่นแต้มเก้าครับอ่าเสียดายผมไม่จับแต้มเก้าไปวางเม็ดเดียวครับไปจับแต้มศูนย์ให้ท่านนะครับ อ่านะครับแล้วก็แต้มสิบหน่วยเจ็ดแปดแต้มห้าไปเลขกันนี่ครับผิดพลาดตรงนี้ครับอ่าแต่ตัดทิ้งผมผ่านนะครับ ผมก็จะพยายามให้แข็งแบบนี้ตลอดไปนะครับอ่าสำหรับอะไรที่อ่อนก็จะ ให้แข็งยิ่งขึ้นนะครับ ครับก็ สำหรับอาจารย์หรือว่าสมาชิกทุกท่านที่เอาสูตรและหลักการตรงนี้ไปคัดนะครับก็น่าจะ ลดต้นทุนแล้วก็มีส่วนที่จะถูกหวยได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากๆนะครับ แล้วก็ สามตัวตรงครับ สามตัวตรงเนี่ยผมเองก็บอกกับทุกท่านว่า นี่คือกลุ่มทรัพย์ นะครับกลุ่มทรัพย์ของผมนะครับ เพราะว่าถ้าผมไปรอค่าสมาชิกทุกท่าน ผมอดตายครับบอกตรงๆครับ พอเลขเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับเพราะว่าสมาชิกบางท่านก็ไม่ค่อยมี ทุนทรัพย์ที่จะสนับสนุนนะครับ อ่าก็มาอาศัยดูอ่า YouTube อ่านะครับ หรือว่าวิเคราะห์จากช่องอื่นนะครับ อ่าแต่ตรงนี้ผมย้ำเสมอว่ามันเป็นกลุ่มทรัพย์ได้ยังไงนะครับผมบอกว่าสามร้อยชุดเนี่ย นะครับสามร้อยชุดเนี่ยถ้าเล่นท่านเล่นตัวสิบบาท อ่านะครับลงทุน สามพัน บาทนะครับท่านถูกในเว็บบางเว็บนะครับจ่ายบาทละพันนะครับ ถูกได้เป็นหมื่นเลยนะครับหรือว่าเว็บหนึ่งก็จ่ายเก้าร้อยสิบหรือว่าบางเว็บจ่ายเก้าร้อยนะครับ อ่าถ้าถูกสิบบาทก็ได้ เก้าพัน นะครับ ลงทุน สามพัน ได้ หกพัน นะครับ กำไรหน่อๆนะครับสมัครผมแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสุดคุ้มนะครับ ถ้าผิดเราทบครับสมมติว่าผิดงวดนี้นะครับผิดงวดนี้ เราก็ทบนะครับ จริงๆแล้วมันทบอ่ามันเล่นสิบบาทได้สองงวดนะครับอย่างเช่นงวดนี้ สมมติว่าท่านไม่ถูกท่านเล่นไป สามพัน บาท อ่าไม่ถูกแล้วงวดหน้าท่านก็เล่นตัวสิบบาทอีก อ่างวดแล้วโดนเป็น สามพัน งวดนี้ สามพัน ก็รวมเป็น หกพัน ถ้าถูกในงวดที่สอง ท่านได้ เก้าพัน ท่านก็ยังเหลือกำไรตั้ง สามพัน นะครับ อ่าแบบนี้ครับแล้วงวดที่สามถ้าผิดอีกก็ไปทบเป็นยี่สิบบาทครับ อ่าแบบนี้ครับ ก็อยากให้ท่าน ลองพิจารณาดูครับว่าสูตรและหลักการนี้ มันหาเงินได้จาก อ่าทำยังไงไม่ให้ขาดทุนเล่นหวย และได้กำไรและได้ทุนเอาไป อ่าดำรงชีวิตหรือว่าต่อยอดตัวเองนะครับ อ่ามันอาจจะน้อยหน่อยนะครับสำหรับคนที่ อ่า อยากได้เยอะๆนะครับก็ต้องขออภัยนะครับสำหรับคนที่เบี้ยน้อยนะครับก็เล่นแบบนี้นะครับดีกว่าไปทำงานหรือว่าไปทำไร่ทำสวนนะครับ อ่าก็ตรงนี้อยากจะนำเสนอเพราะว่าถ้าใครติดตามผมเนี่ยเล่นไม้ทบ ยังไงก็ได้ครับยังไงก็ถูกครับ นะครับ ไม่สามงวดสี่งวดผมไม่เชื่อหรอกครับว่าผมให้ผิดถึงสี่งวดหรือห้างวดนะครับ อ่าแค่สามงวดเราก็คืนแล้วครับได้ทั้งต้นทั้งดอกนะครับ อ่าทีเนี้ยเรื่องดับต้องไว้ใจผมครับสำหรับท่านใดที่ติดตามผมนะครับเรื่องดับเนี่ยสมาชิกทุกท่านบอกว่า อ่าคุณพิเชษอยากได้ดับแบบเนี้ย หายากมากนะครับมาเจอคุณพิเชษเนี่ย โอ้โหแบบ เหมือนดีใจมากครับที่มาเจอ บอกว่าคุณพิเชษที่ให้เลขดับแม่นๆนะครับ บางท่านเรียกโอ้ยอาจารย์อยากได้ เลขดับแม่นๆผมไม่หาอาจารย์มาหลายอาจารย์แล้วเพิ่งมาเจออาจารย์เนี่ย บอกว่าผมเองก็บอกว่าผมไม่ใช่อาจารย์นะครับผมแค่คนธรรมดาครับก็ ชอบคิดชอบนวลนะครับสำหรับท่านใดที่ ชอบเลขดับผมก็ลองไปคิดดูครับว่า ถ้าท่าน เอาเลขดับผมไปตัดเนี่ยสามารถลดต้นทุนได้นะครับจากท่านจะเสียเงินไปเยอะเนี่ยเอาเลขดับผมไปตัด ก็ลดต้นทุนได้นะครับแต่ถ้า ชอบจริงๆก็เบาๆครับอ่านะครับ ผมเองก็ไม่ได้อุตรินะครับว่าผมเก่งหรือว่าผม อ่า ทำไมเลขดับผมแม่นนะครับก็ต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ ตอนนี้ฝนตกนะครับเสียงอาจจะ มีคลื่นรบกวนนะครับผมเองก็ จะขอจบแค่นี้นะครับอ่าชุดเต็มชุดเต็มแป๊บหนึ่งครับชุดเต็มก็ มีเจ็ดแปดนะครับเห็นได้ชัดว่า เลขดับผมก็มีแค่สองจุดและเจ็ดแปดผมก็มีในชุดเต็ม อ่าเลขวิ่งผมก็มีศูนย์ ห้า แปด อ่าถ้าใครดึงที่ศูนย์ที่ห้าที่แปดไป ที่อะไรที่มีศูนย์มีห้าแปดไปก็ถูกครับแล้วเจ็ดแปดไม่ติดดับด้วยนะครับ เห็นได้ชัดว่าชุดเต็มเนี่ยไปคัดแบบนี้ ถ้าท่านคัดเป็นนะครับก็ มีกำไรนะครับได้โชคได้ลาภนะครับ สำหรับข้างล่างดับแค่จุดเดียวครับก็ ผ่านฉลุยครับก็ได้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเข้าตัวกลับนะครับ ก็ขอแสดงความใจสำหรับคนที่เล่นข้างล่างนะครับ ฝนตกดัง ตกอ่าตกเสร็จแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็ อ่าข้างล่าง ได้บอกหรือยังจะไม่ได้ ก็เก้าหนึ่งนะครับแต้มอ่าเลขเคลียร์ผมก็เจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสามต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวมาสองตัวเลยนะครับ แต้มศูนย์นี่ครับอ่าไปเข้าแต้มรองครับ ก็เลยไม่ได้เป็นเด่นนะครับเสียดาย ผมไปจับ อ่าแต้มหนึ่งนะครับ เก้าสองนะแต้มหนึ่งโอ้โหเสียดายถ้าออกเก้าสองก็ดีเลย แต่ออกเก้าเก้าหนึ่งนะครับ อ่าทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับที่เป็นกำลังใจและก็ติดตามผมมาโดยตลอดนะครับ อ่าทีนี้ฝนตกนะครับผมเองก็อยากจะอธิบาย ถ้าท่านฟังได้นะครับผมเองก็ขออธิบายสามตัวโต๊ดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขออธิบายสองตัวบนก่อนนะครับว่า ทำไมผมถึงผิดพลาดนะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านได้ยินหรือเปล่านะครับ <laughs> นี่ครับ อ่าเจ็ดแปดเนี่ยผมดับไปแค่สองสูตรนะครับผมใช้ ดับ มาคัดสูตรเด่นนะครับ เห็นได้ชัดว่าเลขดับเนี่ย เจ็ดแปดเนี่ยผมมีแค่สองจุดเองนะครับ มีแค่สองจุดเอง อ่าผมคัด อย่างถี่ถ้วนนะครับคัด อ่า คัดไปเรือสามชุดเนี่ยเจ็ดแปดก็ยังอยู่นะครับ อ่าแล้วใช้เคลียร์ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็ยังอยู่นะครับ แล้วเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งผมก็มีประมาณ สี่สูตรครับสูตรหนึ่งก็มีเจ็ดสูตรสองมีแปด สูตรสามหลุดครับสูตรสี่เข้านะครับ ชนกันที่ห้าหกเจ็ดต้องมาแน่ๆหนึ่งตัวครับ อ่า ผมก็คัดแล้วนะครับก็เจ็ดแปดก็ยังอยู่ครับ แล้วผมก็เอาแต้มไปตัดนะครับแต้มตัดก็เหลือเจ็ดแปดยังอยู่ครับ แต่มาผิดพลาดตรงหลักการใหม่ครับหลักการใหม่ผมเนี่ย ผมไปใช้ หลักการใหม่นะครับ ผิดเยอะครับ อ่าหลักการใหม่เนี่ยผมเองก็คิดว่าเหนื่อยฟรีครับ เลขพี่น้องเนี่ยยังไงก็มาได้ครับผมจะไม่ใช้นะครับงวดหน้าผมจะไม่เอาเลยครับเลขพี่น้องเนี่ย เลขพี่น้องเนี่ยมันโอกาสผิดพลาดได้ครับ อ่า สรุปเลยนะครับก็มาโดนตัดตอนนี้ครับเจ็ดแปดเลยไม่มีครับทั้งทั้งที่หลักสิบผมก็เด่นเจ็ดหลักหน่วยก็เด่นแปด ไม่มีหายแล้วครับเจ็ดแปดหายครับ อ่านะครับ ตอนนี้ไปพาท่านไปดูสามตัวโต๊ะนิดหนึ่งครับ อ่าขอแก้ตัวสามตัว วันหน้านะครับผมเองก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆครับว่า ทำไมสามตัวโต๊ะถึงไม่มีสี่จุดแปด ในชุดคัดเล่นนะครับ อ่าผมก็ใช้หลักการนะครับ ชุดโต๊ะเนี่ยไม่เบิ้ลไม่หามเนี่ยมีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับผมก็ใช้พื้นฐานตรงนี้ มาคัดนะครับ ผมก็ใช้เลขดับที่ อ่าดับสามสิบชุดเนี่ยมาตัดไปนะครับอ่าดับสายแข็งนะครับ อ่าดับไปแล้วเหลือประมาณแปดหกชุดอ่า สี่จุดแปดอยู่นะครับ สี่จุดแปดยังอยู่ อ่า ผมก็ใช้ สูตรเคลียร์อ่าเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งผมก็มี ผมเอาสองสูตรมารวมกันครับศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดเนี่ย ต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวครับอ่ามาเคลียร์นะครับแล้วอีกสูตรหนึ่งก็ศูนย์ ห้า แปด เก้าต้องมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ ก็ยังอยู่นะครับ สี่เจ็ดแปด อ่าเห็นได้ชัดว่าชุดเต็ม หกสิบแปดชุดเนี่ยยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะครับอ่าทีนี้ผมเองก็ มาให้ตรงนี้ครับนี่ครับ สูตรเคลียร์ห้ามังกรครับสูตรหนึ่งมีสี่นะครับ สูตรหนึ่ง มีสี่สูตรสองมีทั้งเจ็ดทั้งแปดนะครับ อ่า สูตรสามผมก็มีทั้งสี่ ครบเลยครับสี่เจ็ดแปดนะครับ อ่าแต่สูตรสี่นี่ครับ สูตรสี่ผมไม่มีครับนี่ครับหลุดครับ สูตรห้าผมก็ยังมีแปดนะครับ สูตรหกผมก็มีเจ็ดแปดนะครับ นี่ครับ หลุดไปสูตรเดียวครับ อ่ามันหลุดตั้งแต่ตรงนี้เลยครับสี่เจ็ดแปดผมไม่มีครับ อ่าผมก็มาคัด อ่าสูตรเกียร์มาคัดทีครับ ก็เหลือสี่สามชุดที่เอาไปคัดให้ท่านนะครับ มันหลุดครับหลุดสูตรนี้สูตรเดียวครับหลุดสูตรนี้สูตรเดียวที่ไม่มี อ่านะครับ อ่าหลุดสองสูตรครับโทษทีครับ อ่า หลุดแค่สองสูตรนี้นะครับ ในสองสูตรนี้ไม่มีสี่เจ็ดแปด มันก็เลยเกิดข้อผิดพลาดครับ นะครับมันเลยไม่มีสี่เจ็ดแปดครับมันก็เลยวิเคราะห์เจาะลึก วิเคราะห์แล้ววิเคราะห์อีกนะครับ อ่า มันไม่มีครับก็ต้องยอมรับว่า พยายามอย่างเต็มที่แล้วนะครับมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับคู่โต๊ดผมก็ไม่มีสี่เจ็ดนะครับแล้วก็สี่แปด นี่คือคู่ดับนะครับคู่โต๊ดคู่ทางนะครับ ผมวิเคราะห์เจาะลึกจนขนาดนี้นะครับยังผิดพลาดเลยนะครับ ก็อยากจะให้สมาชิก เห็นใจด้วยครับผมเองพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ อ่ายังเกิดข้อผิดพลาดได้นะครับ ก็ จะพยายามให้มากกว่านี้นะครับ อ่าก็กราบขอขอบพระคุณ อ่าคุณแม่หมวยนะครับ ที่มอบน้ำใจมาให้ หนึ่งพัน บาทนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ค่าน้ำค่าไฟผมนะครับแล้วก็คุณวราพัฒน์ด้วยนะครับ อ่าหรือว่าท่านวราพัฒน์นะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับต้องขอขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณท่านมากๆเลยนะครับ ทำคลิปตอนฝนตกพอดีนะครับก็ต้อง อ่า กราบขอโทษจริงนะครับที่เสียงอาจจะ ไม่ อ่า รบกวนนิดหนึ่งครับอ่าวันนี้ก็ต้องขอกราบขอโทษขออภัย อ่าที่ผิดพลาดพลั้งไปนะครับ อ่าก็จะพยายามให้มากกว่านี้นะครับสวัสดีครับ